ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะก็มาพบกับผมคุณซี่แล้ววันนี้ก็มาอยู่ในเกมหุ่นยนต์ที่บอกว่าใช้เน็ตผมมาแคสแล้วนะครับ ซื้อหุ่นยนต์ คีย์บอร์ด มีตัวแบบนี้อยู่สองตัวเลย จะได้ไอ้นั่นแข็งแกร่งขึ้นนะ ก็ยังไม่มีเวลอะไรเลย เดี๋ยวไปเล่นเก็บเวลก่อน เก็บตังค์สิ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปแคสโรบอกต่อนะอันนี้เป็นตัวเทพยังไม่มีเลย น่าจะแพงอยู่ มีเขียนยกเลิกการต่อสู้คือไม่ได้ต่อสู้เลยคือแบบไปทำอะไรก่อนยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้แต่ผมพร้อมแล้วที่จะต่อสู้นะ เอาเงินตัวนี้ดีกว่า เรื่องหนึ่ง ทุกตัวจะใช้แบบกระโดดหมดเลยนะรู้สึก มันบ้าแล้ว เออจริงจริงจริงมันมันจะอย่างนั้น โหเพื่อนเราโดนลุม เพื่อน ยังไงเราก็ไม่ตายหรอกครับเพราะเรามีอยู่สามตัวนะนี่ตัวที่หนึ่ง โอ้ยังไม่ได้อัพอะไรเลย ดึงบินได้กูบินได้เดี๋ยวเราต้องไปปลดธงสีแดงของฝั่งนู้น โอ้โห ยิงมันเพื่อนยิง ต้องไปปลดธงก่อน ว้ากูมาแล้ว เราอย่าให้มันเห็นนะเดี๋ยวมันมาวิ่งมาฆ่าเรา แต่เราไม่กลัวหรอกเพราะเรามี สีน้ำเงินแม่งแย่งธงเราไปแล้วไอ้สีแดง มันขโมยธงเราไปแล้วครับ เราก็จะ วิ่งไปเปลี่ยนธงโอ้ my god เนี่ย นี่กระโดดเหยียบ โอ้ ปลดธงก่อนปลดธง เป็นหน้าที่ปลดธงนะครับตัวผม เป็นหน้าที่ปลดธงกระโดดอ้าวเฮ้ย โอ้ ชึบ เราเป็นหน้าที่ปลดธง ยา ก่อนอื่นเราต้องชาไก่ตัวนี้ก่อนนะ ถึงแกจะมี อี บี จี แต่กูมีพลังสุดยอด ตัวแดงตัวเต็มเลยเราตายไปคนหนึ่งแล้ว แกคนต้องตายบ้างนะ แล้วเราจะเฝ้าอาณาเขตนี้หรือจะไปตรงนู้น ไปแต่ละอาณาเขตดีกว่า ยิงมา ไอ้สีแดงนี่รู้สึกว่าจะปลดธงเก่งมากครับ ผมมาปลดธงแล้ว สวัสดี แข่งกันว่าใครจะตายก่อน เละ มา โอ้โหกูแล้วมาเลยตัวนี้อัพอัพเยอะแล้วนะฮะ อัพมาเยอะจริงๆแถมปืนโหดด้วย กระโดดไปเลยไง อยู่นั่นกันใช่ไหม ปืนนี้แรงมากเลยนะปืนรัวของตัวนี้ เน็ตค้างนะเดี๋ยวแป๊บ เวลาก็เดิน ต้องกลับไปยันลงแบบนี้เพราะ เน็ตหลุดเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมกันดีกว่า ไปโรบัก โอ้ นี่ก็เป็นเกมแนวตั้งนะ ถ้าเสียงได้ยินก็มาบอกนะคอมเมนต์บอกได้ มาจากไหนถ้าผมมาจากผมก็มาจากกรุงเทพสิครับเอาง่ายๆ มาจากไหนมาจากกรุงเทพ ผมเกิดอยู่กรุงเทพแต่มาอยู่ที่สุพรรณ เพราะหนึ่งหนึ่งศูนย์นะของของคนกรุงเทพ ผมเกิดกรุงเทพแต่มาอยู่ที่สุพรรณเพราะว่าการผมเป็นเด็กสุพรรณนั่นแหละแต่เขาไปกอดผมที่กรุงเทพผมก็อยู่กรุงเทพเขาก็ มาอยู่ที่สุโขทัยเอ้ย มายาผมอยู่สุโขทัยครับ เออนั่งรถไปไกลมากแทบมึนหัวเลย โรบอกนานมากเลยนะฮะ อืม ถ้าตัวที่มีโล่นี่แข็งแกร่งมากเลยฮะแบบยิงไม่ค่อยจะเข้า แต่ตัวเราก็ยิงไม่ค่อยจะเข้าถ้าเราใช้ตัว อี บี จี จะกระโดดไม่ได้ มันมีอยู่สามตัวฮะ ตัวนี้ต้องซื้อเอาประมาณหนึ่งพันบาท <coughs> เราไป ติดตั้งอาวุธ เดี๋ยว โอเค ตัวนี้อัปเกรด แป๊บนึง เกรดสิบห้า ใช้สีนี่ เกรดสามสิบใช้สิบเก้า อัปเกรดหกสิบ ใช้สามสาม ไม่พอ ก็รอเวลาเดี๋ยว ชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าเลยเนี่ย เราไปต่อสู้เราไปฟังๆถ้าได้เงินเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไอ้นั่นนะ ต่อสู้แต่ละอันมันก็จะมีเงินมาให้เรานะแต่เดี๋ยวต่อสู้นี้ก่อนแล้วค่อยไป ดูว่าเอามาจากตรงไหนนี่ เออเล่นเป็นตัว อี บี จี ก่อนดีกว่าพอ โอ้โหแล้ว หก ห้า สี่สามสอง ไป อี บี จี สองแทบ ยิงไปเลย มันมีอยู่สองแถบไงเออ มันไม่มี อี พี จี แล้วผมดัดแปลง อี พี จี ให้กลายเป็นไอ้นั่นแทน ตัวนี้ก็โหดใช้ย่อยเลยนะ กดปุ่มสีแดงจะเป็นการยิงสองอันรั่วนะ เขาจะไม่กระโดด เพราะมันไม่มีตุ่มกระโดด <laughs> วิ่งไปแล้วครับ รู้สึกว่าจะมีคนโทรบอกด้วย โอ้โรบอกนี่ยังเล่นยาก แต่เกมนี้เล่นง่าย แต่บังคับมันเดินช้า ก็ถือว่ามันจิบไผง โย โหโหสุดๆโหสุดๆเฮ้ยน้องน้องเดี๋ยวพี่ไปเองพี่มีสามชีวิต นี่ชีวิตที่หนึ่งแล้วของพี่อะ ฆ่ามัน ตายปีซ่าตายปีซ่าปืนกลจากก้นพิฆาตเดี๋ยว ปืนรัว เฮ้ยบอส เราเจอบอส บอสคือ เราต้องไปอัปเกรดตัวของตัวนี้นะฮะอาจจะได้เป็นตัวบอสแบบสีน้ำเงินแบบเมื่อกี้ สีสีแดงตายไปตัวหนึ่งแล้ว เหลือแค่แปดนาทีกว่า อัปเกรดแล้ว ลูกกระสุนหมดเพื่อนยิงไปก่อน เมื่อเราเป็นทหารยังไงก็ไม่รู้ อืม เย่ ยิงใส่เพื่อนอีก โอเคเหลือสาม ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นบอสบอสบอสเราจะชนะบอสได้สักครั้งหนึ่งก็นาน ยากที่จะชนะนะมันยากมาก แล้วเพื่อนมึงมายืนบังอะไร โอ้โห บอสไม่มีเกาะที่ไม่ตายยากเพลงเลย โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนยิงไปก่อนเดี๋ยวเติมลูกกระสุนแป๊บ ตอนนี้เราก็จะเดินตามมันไป เพื่อนจัดการเลย บอสตายแล้วโอเค บอสคนสองครับ คุณชนะ อ๋อเราปลดธงได้ทุกธงแล้วนะ ก็ถือว่าดี เย้ปลดธงได้ทุกธงแล้วก็แล้วก็ตัวเราเยอะกว่ารับแต่ อืมยังรับไม่ได้มาดู ด้านนี้ฮะ ไอ้ที่มันมีเครื่องหมายงงสี่นะฮะ คือเรารับ โอเค เราได้เงิน ต้องรับก่อน ต้องกดออกเหรอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะ อัพตัวนี้นะฮะ อัพตัว สิบ อืม อัพไม่ได้ เราต้องมีเพชรเยอะพอ ยังมีเพชรไม่เยอะ เราก็จะเอาตัว อี บี จี เหมือนเดิม <laughs> เนี่ยตัว อี บี จี นี่โหดนะ แรก ช็อกโกแลต ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยกินครับ โอเค น้องเอาช็อกโกแลตมาให้กิน เอาเป็นตัวนี่ โอเค เดี๋ยวเราต่อไป part ที่สองกันเลยนะฮะ